สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงเปรอะหน่อไม้ใส่บวบหอมนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีหัวหอม มีพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดใบยะนาง แล้วก็ใบแมงลัก นี่ก็จะเป็นเห็ดหูหนู เป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาหั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นบวบหอม เป็นปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำต้มใบยะนางนะคะ เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่พริกแล้วก็ตะไคร้แล้วก็หัวหอมนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ก็จะเป็นปลาร้าสับนะคะ ปลาร้าที่เขาสับขาย ที่เขาบดขายในตลาดนะคะ ที่ใส่สองอย่างเพราะว่า ปลาร้าสองอย่างก็คือปลาร้าที่เป็นขวดๆนะคะมันจะไม่นัวเท่ากับปลาร้าที่มัน เป็นตัวๆแล้วเขามาบดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ความชอบต่อไปเราก็จะใส่ หน่อไม้ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบวบหอม เห็ดค่ะ จะเป็นเห็ดหูหนู เราก็รอให้เขาเดือดสักพักนะคะ จะมีเสียงเครื่องซักผ้าแทรกนะคะ แล้วก็เคี่ยวเข้ามาสักพักนะนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย จากนั้นก็จะตามด้วยใบแมงลัก ใส่เยอะๆเลยจะได้หอม หอมมากๆ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ มาค่ะ มาตักพร้อมเสิร์ฟ แล้วนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่บวบหอมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ